สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ มาดูสินค้า GVDA อีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นหัวแร้งพร้อมกับแท่นวางนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า soldering station สำหรับสินค้า GVDA ตัวนี้ผมสั่งมาจาก AliExpress ราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทบวกลบ ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ สามารถกดเข้าไปดูเองได้เลย อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันดูดีกว่าว่าภายในมีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นคู่มือมาให้นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น GVDA GD สามหนึ่งแปด นะ soldering station โดยหลักๆแล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็จะมีเท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวมาทำการประกอบเลยแล้วกัน ตัวนี้เอาไว้สำหรับใส่หัวแร้ง เสียบเข้ามาปุ๊บนะครับ เวลาใช้งานก็หัวแร้งเสียบเข้าไปตรงนี้ มาดูชิ้นต่อไป สำหรับชิ้นนี้ก็เอาไว้สำหรับใส่ตะกั่วนะครับ นะครับ วางเข้าไปแบบนี้ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำการติดตั้งด้านข้างนี้ก่อน จะมีสกรูสองตัวนะครับ ถอดออกมาเลย การประกอบก็ง่ายๆนะครับ ยึดสกรูไปแค่สองตัวเท่านั้นแหละ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยละ จากนั้นก็เอาตะกั่วบัดกรีนะครับ วางเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ อ่า มีหัวให้เปลี่ยนอยู่ห้าหัวด้วยกันนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนหัวก็ง่ายๆ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนหัวให้ดูนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ออกมา หมุนออกมานะครับ จนสุด นะครับ หัวมันจะหลุดออกมา แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนหัวที่เราต้องการได้เลย ในส่วนด้านในนะครับ แกนตรงนี้จะเป็นแกนเซรามิกให้ความร้อนเร็วนะครับ ประสิทธิภาพการทำความร้อนดีแล้วก็มีความทนทาน เวลาเราจะใส่หัวนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ ตัวนี้ใส่เข้าไป สำหรับโลหะตรงนี้นะครับ จะไม่เป็นสนิม แล้วก็ในส่วนด้ามจับสีน้ำเงินนี้จะเป็นซิลิโคนนะครับ เวลาเราจับมันก็จะ จับได้ถนัดมือดีมาก เวลาจะเปลี่ยนหัวก็เปลี่ยนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นดีนะครับ จะไม่มีการร่วงหล่นนะ เห็นไหม เนี่ย จะไม่หล่นลงมา แล้วก็จะมีอุปกรณ์มาให้อีกสองตัวด้วยกัน ก็จะเป็นที่ดูดตะกั่วนะครับ เวลาใช้งานก็กดตรงนี้ลงไป แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ ไปเจาะที่ตะกั่วที่มันหลอมละลายอยู่ที่เราต้องการจะดูด จากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะดูดตะกั่วออกมา แล้วในส่วนนี้ก็จะเป็นคีมเล็กๆนะ เอาไว้จับชิ้นงานชิ้นเล็กๆ เวลาเราทำงานบัดกรีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ทำความสะอาดหัวแร้งนะครับ ถ้าหากว่าตะกั่วมันเปื้อนๆนะ เราก็จิ้มเข้าไปครับ หลังจากใช้งานเสร็จเราก็เสียบกลับคืน ประมาณนี้นะครับ มาดูสเปคของตัวเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ GVDA GD สามหนึ่งแปด Input สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี ห้าสิบ เฮิรตซ์ กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์ เดี๋ยวมาทำการแกะตะกั่วบัดกรีที่มีมาในเซ็ต ตัวนี้จะเป็นขนาด ศูนย์จุดแปด มิล ส่วนปุ่มปรับการใช้งานต่างๆ มีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลขึ้นมานะครับ ตัวเลขจะขึ้นมาที่ แปดสิบ เพราะว่าเครื่องตัวนี้อุณหภูมิในการทำงานตั้งแต่ แปดสิบ องศาจนถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ถัดลงมาจะมีไฟแสดงสถานะบอกหน่วยวัดณตอนนี้ว่าเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าองศาฟาเรนไฮต์นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนหน่วยวัดได้กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก องศาฟาเรนไฮต์ กดอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาที่เซลเซียสเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะครับ เวลาเราจะปรับอุณหภูมิเราก็นี่ครับ ปรับเร่งขึ้นมา สูงสุดขึ้นไปถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เวลาเราปรับขึ้นตัวเลขมันก็จะค่อยๆขึ้นไปตามอุณหภูมิที่เราปรับ เพราะว่าเวลาเราเปิดขึ้นมาตอนแรกเนี่ยหัวแร้งมันจะยังไม่ร้อนนะครับ มันก็จะปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศาตามที่เราตั้งไว้ ขึ้นมาถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสละ ถือว่าทำความร้อนได้ค่อนข้างเร็วดีทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของหัวแร้ง ถ้าเราปรับเป็นองศาฟาเรนไฮต์ดูครับว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ แปดร้อยเก้าสิบหก องศาฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรากดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะ ประมาณ สองถึงสาม วินาที มันจะเป็นการล็อกค่าอุณหภูมินะครับ อันนี้คือล็อกค่าละ ถ้าหากว่าเราปรับตรงปุ่มนี้ อุณหภูมิจะไม่เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าล็อก ทิ้งไว้สักครู่อุณหภูมิที่เราล็อกไว้ก็จะกลับคืนมานะครับ เวลาเราล็อกค่าแล้วปุ่มเนี้ยเราหมุนไปเถอะครับ มันจะไม่มีผลกับอุณหภูมิ ถ้าจะคลายล็อกก็กดค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะโอเคครับ ถ้าไฟมันกระพริบหนึ่งครั้งนี้ก็คือโอเคละ สำหรับชุดหัวแร้งตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ auto standby แล้วก็ auto sleep มาให้ด้วย ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเป็นเวลา สิบ นาทีเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมด auto standby โดยตัวเครื่องจะอัพอุณหภูมิขึ้นไปถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เตรียมพร้อมให้เราใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเนี่ยตัวเครื่องจะเข้าสู่โหมด auto sleep เครื่องหรือว่าตัวหัวแร้งเนี่ยจะไม่มีความร้อนเหลืออยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทสว่ามันจะร้อนเร็วแค่ไหนนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เร่งไปจนสุดก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ดูว่าตะกั่วเชื่อมเนี่ยจะละลายเมื่อไหร่ จะให้ความร้อนมันขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์องศาเลยนะ เพราะว่าเปิดเครื่องมาหัวแร้งมันยังเย็นๆอยู่ เราก็จะดูจนกระทั่งว่าหัวแร้งมันพร้อมใช้งานเนี่ยมันใช้เวลาสักกี่วินาที ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบ กว่าวินาทีนะครับ อ่ะ ละลายแล้วครับ พออุณหภูมิถึงประมาณสัก สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ ตะกั่วเชื่อมก็ละลายละ อันนี้จะเป็นตะกั่วที่มากับในเซตนะครับ ศูนย์จุดแปด มิล ละลายได้สบายๆ มาดูไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้ ศูนย์จุดแปด แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตะกั่วขนาด สอง มิล ไซส์ใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าละลายได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้มาดูการถอดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นเล็กๆกันบ้างนะครับ คีมหรือว่าแหนบที่แถมมาในเซตนี่แหละ ที่จะเป็นตัวช่วยอย่างดีในการถอดชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านี้นะครับ เพราะชิ้นมันเล็กมากทีเดียว การถอดก็ถือว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับ เพียงแต่ว่าบางชิ้นส่วนอาจจะต้องให้ความร้อนมันเยอะนิดนึง กว่าจะดึงมันออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีสำหรับคีมจับตัวนี้แล้วก็หัวแร้งนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของที่ดูดตะกั่วกันบ้างนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือกดลงมาก่อน จากนั้นเราจะไปดูดตะกั่วนะครับ สมมติว่าตรงนี้มีตะกั่วที่แบบเป็นส่วนเกินมา ก็ทำให้มันละลายก่อน จากนั้นก็ดูดนะครับ ประสิทธิภาพการดูดนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เพราะบางทีตะกั่วมันไปคาอยู่เยอะๆ เราไม่รู้จะออกยังไงนะครับ ใช้ตัวดูดช่วยเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูดตัวนี้ออกดูบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชุดหัวแร้งพร้อมแท่นวางตัวนี้ GVDA GD สามหนึ่งแปด โดยส่วนตัวแล้วถือว่ามันใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ เพราะว่าปกติหัวแร้งเนี่ยจะมีความร้อนที่ค่อนข้างมากนะครับ เราวางไปเรื่อยไม่ได้นะ พอมีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะช่วยงานของเราได้แบบสะดวกสบายมากขึ้น การปรับอุณหภูมิความร้อนเนี่ยก็ถือว่าปรับได้ง่ายนะครับ มองเห็นชัดเจน เราสามารถล็อกความร้อนได้ด้วยนะครับ ถือว่าออปชันที่ให้มานี่ครบครันกับการใช้งานในงานบัดกรีเลยทีเดียว ท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ ท่านสามารถกดเข้าไปดูเองได้เลยนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็สั่งเองได้ ส่วนที่ผมไม่มีขายนะครับ เอามารีวิวให้ชมเป็นข้อมูลแก่ผู้ที่สนใจทั่วไปเท่านั้น ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจากช่องก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ